สวัสดีครับผมศรีศักดิ์สุวรรณธรรมาครับแล้วก็ช่องลูกชาวนานักล่าฝันครับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ BCG นะครับโมเดลพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยจัดให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับ ในตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็ผมมองว่าสำคัญไม่แพ้กันกับ Thailand 4.0 นะคือ Thailand 4.0 เนี่ย นะครับเขามุ่งเน้นพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศนะครับโดยเปลี่ยนนะพลิกรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจจากเดิมเราเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมใช่ไหมครับการส่งออกอะไรต่างๆนานา นะครับแต่เราก็ยังติดกับดักใช่ไหมรายได้ปานกลาง นะครับทีนี้พอ Thailand 4.0 เนี่ยเขาก็เน้นที่จะพัฒนาประเทศแบบใหม่โดยใช้นวัตกรรมมาพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อที่จะหลุดพ้นกับดักประเทศรายได้ปานกลางเนี่ยให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูงโอเคนะทีนี้วันนี้เนี่ยผมก็จะเอาโมเดลอีกโมเดลหนึ่ง นะครับมาเล่าให้ฟังหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะเป็นความรู้ใหม่ด้วย นะครับคือเรื่องของโมเดลเศรษฐกิจBCG ผมจะเรียกย่อๆว่าเศรษฐกิจสีเขียวแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันมีรายละเอียดสำคัญตรงไหนที่มันน่าจะเป็นข้อสอบได้ โอเคไหมครับหนึ่งคือเรื่องของเศรษฐกิจ BCG เนี่ยตอนนี้นะครับนายกเนี่ยก็ยกให้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วควบคู่กันกับ Thailand 4.0 โอเคไหม คือ BCG เนี่ยมุ่งเน้นพัฒนาเศรษฐกิจแต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถ้าเกิดว่าข้อสอบถามว่าเศรษฐกิจโมเดลไหนหรือโมเดล BCG เนี่ยมันมุ่งเน้นเรื่องไหนก็ต้องตอบไปเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ BCG เนี่ยนะครับ เป็นเศรษฐกิจ รูปแบบใหม่นะที่มี3เสาหลักด้วยกันคืออะไรครับนี่ไงเศรษฐกิจชีวภาพนะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวนี่เลยครับเห็นไหมเราเห็นไหมที่ผมไฮไลท์ให้ดู นะครับเนี่ย อันนี้คือสำคัญไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ นะครับก็ต้องบอกว่ามันจะต้องตอบโจทย์กับการพัฒนาที่ยั่งยืนเนาะพวกเราน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมครับSustainable Development นะ การพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติซึ่งมีทั้งหมดอะไรครับ17เป้าหมายแล้วก็ยังสอดรับกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงด้วย นะครับอันนี้คือผมไม่รู้ว่าเขาโยงกันมาได้ยังไง นะครับก็ไปศึกษาดูกันต่อ ทีนี้ข้อ4ครับเขาบอกว่าอะไรครับประเทศไทยเนี่ยการพัฒนาไปสู่ Thailand 4.0 เนี่ยมัน มีปัญหาหลายอย่างที่เราจะต้องก้าวข้าม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมขยะล้นเมืองโลกร้อนพวกเราเคยเห็นไหม อุตสาหกรรมใช่ไหมครับโรงงานมีการปล่อยควันมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำอะไรเงี้ยมันทำให้โลกของเราเนี่ย นะครับมีเรื่องของมลภาวะต่างๆที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ แล้วพอเรามุ่งเน้นพัฒนาเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ได้มองเรื่องของสภาพแวดล้อมเลยกลายเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยสภาพแวดล้อมมันเสื่อมโทรมลง คนก็เลยกลับมามองว่าเฮ้ย เราจะมุ่งเน้นจะพัฒนาเฉพาะเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ได้นะเราจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเขาก็เลยมีคำที่แบบว่าชอบพูดบ่อยๆใช่ไหมการพัฒนาเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตัวนี้แหละครับเจ้า BCG นี่แหละคือเป็นเรื่องของจะเอามาแก้ปัญหาตรงนี้ โอเคครับเราไปดูต่อ นะครับข้อ5สิ่งที่เราควรรู้นะ BCG เนี่ยโมเดลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการกลไกสำคัญนะ ที่จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจให้ ได้ก้าวกระโดดนะครับกระจายรายได้กระจายโอกาสไปสู่ชุมชนนะครับท้องถิ่นอย่างที่เราทราบกันใช่ไหม ชุมชนเอ่ยท้องถิ่นเอ่ยเนี่ยเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศเลยแหละนะครับจะทำให้คนที่อยู่ในชุมชนในท้องถิ่นเนี่ยมี รายได้มากขึ้นใช่ไหมประเทศไทยก็จะหลุดพ้นจากการเป็น กับดักรายได้ประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงนะครับ รวมถึงมีการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืนด้วยแล้วก็สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย นะครับโอเคนะ ทีนี้เรามาดูหัวใจสำคัญของมัน มีอยู่3อย่างด้วยกันครับหัวใจสำคัญตรงนี้มีอยู่3อย่างด้วยกันพวกเราจำให้ดีครับเผื่อไปเจอในข้อสอบถ้ามา3อันแบบนี้เนี่ยข้อสอบออกได้ไหมว่าข้อใดไม่ใช่ สมมุติว่าข้อสอบมันมีทั้งหมด4ช้อย ใช่ไหมข้อสอบอาจจะออกได้เลยว่าอะไรอ่ะที่ไม่ใช่อ่ะ BCG เห็นไหมครับ Bio Economy คืออะไรครับเศรษฐกิจชีวภาพนี่ไง เศรษฐกิจชีวภาพคืออะไรครับเน้นเรื่องของเอาความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมยุคใหม่มาต่อยอดนะครับในการพัฒนา นะครับเอามาใช้ในการเพิ่มผลผลิตเห็นไหม นี่ไง คือต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเดิมเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องของการทำเกษตรอยู่แล้วนะครับส่วนมากก็ทำเกษตรกันใช่ไหมครับทีนี้เขาจะเอาเศรษฐกิจตรงเนี้ยเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพตรงเนี้ยนะครับเอามาใช้พัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาการเกษตรให้มันมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นไง นี่ไงครับเห็นไหม พัฒนา พันธุ์ข้าวที่ให้สารอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อยอดทรัพยากรพืชและสัตว์ เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกอะไรเอามาเพิ่มมูลค่าให้สินค้าเกษตรพวกนี้เช่นอะไรครับชานอ้อยแต่ก่อนเห็นไหมโลละเท่าไหร่อ่ะเขาบอกว่าโลละบาทเห็นไหมไม่มีราคาแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาเรื่องของ ชีวภาพนะเทคโนโลยีใหม่ๆพวกเนี้ยนะครับ นะครับนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใส่เข้าไปมันจะทำให้ชานอ้อยเนี่ยนะครับเอาไป เพิ่มมูลค่ามากขึ้นเห็นไหมเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางเนี่ยขายได้กิโลละหลายร้อยบาท นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ ต่อมาครับต่อมาคือเรื่องของอะไรครับ เศรษฐกิจหมุนเวียนนะชื่อมันก็บอกกันแล้วว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน คืออะไรครับใช้แล้วเอามาใช้ใหม่อีกเห็นไหมพยายามแบบว่าใช้ให้คุ้มค่าที่สุดกระดาษ reuse เห็นไหมกระดาษ reuse recycle เนี่ยนะครับใช้ไปหน้านึงแล้วเหลืออีกหน้านึงก็เอามาใช้ได้อีก อันนี้เขาบอกว่า จะพยายามใช้ทุกอย่างให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับกลับมาแปรรูปผลิตใหม่เอามาใช้ใหม่อีกครั้งนึง เพื่ออะไรครับนี่ไงอาจจะตรงนี้อาจจะเป็นข้อสอบได้แล้วเนี่ย zero waste นะคืออะไรครับการภาวะที่มันมี ขยะน้อยที่สุดหรือขยะเป็นศูนย์นะครับพยายามที่จะไม่ทิ้งอะไรเลย โอเคไหมอันนี้ก็คือ เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับอันที่3แล้วครับอันที่3ก็คือ Green นะ Economy ก็คืออะไรครับเศรษฐกิจสีเขียวการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวผมขอใช้สีอ่อนๆดีกว่า นี่น่าจะโอเคกว่า นะครับการใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมครับใช้สารชีวพันธุ์แทนสารเคมีในการ จัดกำจัดศัตรูพืชนะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ได้สนใจแค่รายได้เห็นไหมที่ผมบอกเมื่อกี้ การพัฒนาเศรษฐกิจที่จะเป็นเศรษฐกิจสีเขียวได้เนี่ยเขาจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปด้วยควบคู่กันไปนะมีเงินด้วย ใช่ไหมเศรษฐกิจดีรายได้และรายได้ดีแล้วก็ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยอันเนี้ยคือโมเดลตัวนี้จะเอามาแก้ปัญหาตรงนี้ สามอันนี้จำให้ได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับต่อมาครับนอกจาก3อันเมื่อกี้นะครับที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น จุดเน้นจุดเน้นย่อยๆอีก3อันด้วยกันรวมทั้งหมดนะครับเจ้าตัวเศรษฐกิจสีเขียวที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ย BCG เนี่ยมีทั้งหมด6สาขาวิชาด้วยกัน6สาขาย่อยๆด้วยกันแต่หัวใจหลักก็คือ3อันแรกเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูอีกหน้าหนึ่งนะ อันนี้เป็นปัจจัยเสริมนะครับอีก3อันด้วยกันหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจอัจฉริยะนะครับเศรษฐกิจ ใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วก็เศรษฐกิจผู้สูงอายุนะครับผู้สูงวัยเดี๋ยวเรามาดูครับหน้าสรุปที่ผมทำมาให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้ผมไม่ได้เอามาจากแหล่งเดียวนะผมเปิดเว็บไซต์แล้วเอามาไม่ต่ำกว่า5เว็บไซต์ นะครับกว่าจะเอามาเรียบเรียงได้ เปิดทั้งในหน้าข่าวนะครับหน้าเว็บหน่วยงานที่เขารับผิดชอบนะครับ นโยบายรัฐบาลผมไปเปิดหาดูนะครับอยากเอามาให้พวกเราได้ศึกษากัน นะครับผิดพลาดยังไงผิดถูกยังไงก็แนะนำติชมกันได้ อันนี้ก็คืออะไรครับ นี่ไงที่ผมให้ดูอันนี้คือหัวใจหลัก3หัวใจนะครับ3อันนี่คือหัวใจหลักเลยเศรษฐกิจชีวภาพ นะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียว นะครับได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีส่วนเสริมอีก3อัน นะส่วนเสริมอีก3กันอีก3อันก็คืออะไรครับเศรษฐกิจอัจฉริยะ นะครับเศรษฐกิจใช้ประโยชน์ร่วมกันและก็เศรษฐกิจผู้สูงวัย นะอันนี้เดี๋ยวไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวผมแนบให้แล้วกันเนาะจะได้ไปอ่านกันต่อนะครับบางคนฟังผมอาจ จะได้ไม่หมดทุกเม็ดแต่ว่าเราเอาความเข้าใจก่อนว่าตัวโมเดลเศรษฐกิจตรงเนี้ย มันเน้นเรื่องอะไรตรงไหนมันสำคัญผมเอามาให้ดูหมดแล้ว นะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด3บวก3ใช่ไหมเป็น6สาขาเนาะ ต่อมาครับผมหน้าสุดท้ายแล้วแป๊บเดียวจบแล้วเห็นไหมอาจจะเป็นข้อสอบนะผมบอกก่อนผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นข้อสอบเป็นไปได้ นะเพราะว่าอะไรครับมันเป็นเรื่องวาระแห่งชาติมันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นเรื่องเศรษฐกิจมันเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งข้อสอบท้องถิ่นหรือว่าสอบหลายๆสนามเนี่ย เขาต้องมุ่งเน้นอยู่แล้วว่าคนสอบรู้หรือเปล่าเรื่องนี้ประเทศเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วคนสอบติดตามข่าวสารบ้านเมืองไหมนะครับโอเคนะเรามาดูครับ การขับเคลื่อน BCG นะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดย BCG เนี่ยเป็นการขับเคลื่อน Thailand 4.0 แน่นอนครับผมบอกแล้วใช่ไหมว่า หัวใจหลักของประเทศไทยตรงนี้คือแนวคิด Thailand 4.0 คือการเน้นพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวม แต่ BCG เนี่ย ก็จะเป็นการ เนี่ยเป็นกำลังหลักเหมือนกันอีกตัวหนึ่งในการขับเคลื่อน Thailand 4.0 แต่ BCG จะมีความพิเศษก็คือว่ามันเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับพวกเราไปเปิดดูได้เลยในยุทธศาสตร์ชาติในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีเรื่องเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยทุกอันเลยไปเปิดดูได้เลยครับ นะเจอแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเขาเน้นไง รวยด้วยมีเงินด้วยจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดี นะครับ เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเอ้าผมทำผิดแป๊บนะครับเห็นไหมเป็นวาระแห่งชาตินะครับเป็นวาระแห่งชาติเลย นะครับเนี่ย แล้วที่สำคัญครับอันนี้ก็อาจจะออกข้อสอบได้เหมือนกันนะเนี่ย เขาบอกว่านะครับตามที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมานะยุทธศาสตร์เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพัฒนาประเทศบนความสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจกับความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเขามุ่ง ที่จะเอาไปทำกับกลุ่มเป้าหมายเศรษฐกิจทั้งหมด4กลุ่มด้วยกันอันนี้ให้ความสำคัญแล้วก็โน้ตไว้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าครับใส่บาแบกหามดีกว่าคนไม่รู้เลย นะครับหนึ่งคือเรื่องของอะไรครับเรื่องของอาหารและการเกษตรครับ 2คือเรื่องอะไรครับสุขภาพและการแพทย์ นะครับ3คือพลังงานครับผมวัสดุแล้วก็เคมีชีวภาพแล้วก็อันที่4ครับเรื่องการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นะครับอันนี้คือ4เรื่องที่เขาจะเอา BCG เนี่ยมาผลักดันกับเรื่องพวกนี้ พวกเราจะเห็นได้ว่าไอ้4กลุ่ม4เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่มันหาเงินได้เท่านั้นเลยนะครับเห็นไหมอาหารก็หาเงินได้ใช่ไหมการเกษตรนะสินค้าการเกษตรก็หาเงินได้นะครับสุขภาพการแพทย์ก็เป็นเรื่องที่หาเงินได้ นะครับเรื่องพลังงานเห็นไหมเรื่องวัสดุเคมีชีวภาพเนี่ยก็หาเงินได้รวมถึงการท่องเที่ยวนะครับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยด้วย โอเคนะเพราะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ก็จะจบสรุปด้วยหน้านี้ นะครับ หน้านี้คืออะไรครับเศรษฐกิจBCG เนี่ยมุ่งเน้นหลักๆเลยอยู่3เรื่องด้วยกัน1คือเศรษฐกิจชีวภาพ2คือเศรษฐกิจหมุนเวียนและก็3เศรษฐกิจสีเขียวเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมช่วยในการ ผลักดันขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ Thailand 4.0 นะครับเพราะนั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไปด้วยจะมีคลิปวิดีโอแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะครับรับรองได้รับความรู้แน่นอนนะครับขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีมากๆครับ